สวัสดีครับ EP นี้มาฟัง 9 วิธีคิดและความจริงของชีวิต ที่กล้าพูดว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะไม่เสียดายเวลาที่ใช้ไปในการฟังอย่างแน่นอนครับ เพราะว่ามันจะเกิดประโยชน์ต่อชีวิตของทุกท่านในระยะยาวตลอดไปครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่ฟัง EP นี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์ แล้วก็อยากจะอ่านสคริปต์ของคลิปนี้ในรูปแบบของไฟล์ PDF ก็สามารถที่จะรับไปอ่านได้ฟรี หรือว่าจะรับสคริปต์ของ EP อื่นๆ ซึ่งมีมากมายหลายร้อย EP ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด ก็สามารถที่จะฟังรายละเอียดได้จากช่วงท้ายสุดของคลิปนี้ หรือว่าจะดูวิธีรับไฟล์ PDF ในคำอธิบายคลิปด้านล่างได้เลยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ข้อ 1 ชีวิตจะน่าเบื่อเมื่อเราอยู่ภายในขอบเขตของสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว การออกไปผจญภัยสิ่งที่ยากแล้วก็ท้าทายกว่าสิ่งที่เราคุ้นเคย คือเครื่องปรุงรสที่ให้รสชาติแก่ชีวิต การยึดติดกับสิ่งที่เรารู้ดีแล้วก็ทำได้ดีอยู่แล้ว มักจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเขตความสะดวกสบายหรือว่า comfort zone ที่เราฟังคุ้นหูกันดีนะครับ มันง่ายไปทุกสิ่งก็จริง แต่ว่าบางทีมันก็เป็นกับดักที่นำคนไปสู่ความซ้ำซากจำเจ แล้วก็ความเอื่อยเฉื่อยทางร่างกายแล้วก็ความคิดได้ ความอยากรู้อยากเห็นนั้นเป็นตัวผลักดันให้คนเราสำรวจ เรียนรู้ แล้วก็เติบโต ทุกย่างก้าวตอนที่เรากำลังทำสิ่งที่เราไม่รู้ หรือว่าเราไม่คุ้นเคยมากนัก คือโอกาสในการค้นพบแล้วก็พัฒนาตัวเอง ลองนึกถึงความรู้สึกในช่วงที่คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ กินอาหารชนิดใหม่ๆ ไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆ หรือว่าทำงานที่ยากและท้าทายกว่างานเดิมๆ ช่วงเวลาเหล่านี้มักจะมีชีวิตชีวาและก็น่าจดจำที่สุด ดังนั้นจงเปิดใจรับสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคย แล้วคุณจะพบว่าชีวิตเต็มไปด้วยสีสันและชีวิตชีวาที่มากขึ้นนะครับ ข้อ 2 ไม่ใช่ทุกคนที่มองมาที่คุณจะชื่นชมคุณ บางคนก็มองด้วยความแปลกใจที่คุณรอดจากกับดักที่พวกเขาตั้งไว้เพื่อดักคุณ ประโยคนี้เป็นสิ่งที่เตือนใจถึงความเข้มแข็งเมื่อเราต้องเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต เมื่อคุณเห็นผู้คนมองมาที่คุณ นั่นอาจจะไม่ได้เกิดจากความชื่นชมเสมอไป บางครั้งพวกเขาไม่เชื่อความสามารถของคุณ ในการก้าวผ่านเรื่องเชิงลบหรือว่าอุปสรรคที่พวกเขาวางไว้อย่างแนบเนียน การรู้และเข้าใจในเรื่องนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้คุณมีความหวาดระแวงต่อคนอื่น แต่มีไว้เพื่อเพิ่มความรู้และเข้าใจในตัวเองและความแข็งแกร่งของคุณ คุณจะได้เอาชนะความท้าทายที่คนอื่นไม่คาดคิดว่าคุณจะทำได้ ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่คิดว่าคุณจะทำได้ และนั่นเป็นข้อพิสูจน์ถึงความยืดหยุ่น มานะพยายามของคุณ ให้ความรู้นี้เสริมพลังให้กับคุณ ไม่ใช่เป็นอุปสรรคต่อคุณนะครับ ข้อ 3 ถ้าคุณจะสนใจแต่ตัวเอง นั่นก็โอเค แต่ในที่สุดคุณก็จะรู้ว่าคุณพลาด เมื่อคนอื่นก็จะไม่สนใจคุณ และคุณจะตกที่นั่งลำบากอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม การเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ชีวิตคือความสมดุลของการให้และการรับ หากคุณมุ่งเน้นที่ความต้องการของคุณเองแต่เพียงอย่างเดียวหรือเพียงผู้เดียว คุณก็จะต้องยอมรับให้ได้กับการเดินทางที่โดดเดี่ยว เส้นทางแห่งความโดดเดี่ยวนี้อาจจะดูง่ายและก็สบายกว่าในตอนแรกๆ เพราะว่าคุณไม่ต้องทำอะไรเพื่อใครมากนัก แต่ว่ามันมักจะนำไปสู่การโดดเดี่ยว ความมีน้ำใจจะสร้างกลุ่มและแวดวงคนที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน และก็ต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน เมื่อคุณลงทุนในคนอื่น คนอื่นก็มีแนวโน้มที่จะลงทุนในคุณมากขึ้นเช่นเดียวกัน มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้นหาความสุขและความอบอุ่นใจในความสัมพันธ์ และการทำความเข้าใจว่าบางครั้งผลประโยชน์ของคนอื่น ก็สอดคล้องกับผลประโยชน์ของคุณเองด้วย เป็นความเกี่ยวข้องที่งดงามในระยะยาว และมันมักจะรับประกันได้ว่าคุณจะไม่โดดเดี่ยวในชีวิตนี้นะครับ ข้อ 4 สิ่งต่างๆในชีวิตส่วนใหญ่ต้องใช้ความพยายามและความอดทน จงอดทนรอพรที่คุณสมควรจะได้รับ ไม่มีอะไรคุ้มค่าที่ได้มาง่ายๆ ความอดทนเป็นรากฐานของความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการไล่ตามความฝัน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี หรือว่าการพัฒนาทักษะความสามารถของคุณ เวลาที่เราให้และความพยายามที่เราทุ่มเทลงไป เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ โลกยุคใหม่เร่งเร้าเราให้ทำอะไรแล้วหวังจะให้เกิดผลลัพธ์ที่ต้องการในทันที แต่การประสบความสำเร็จที่แท้จริง และเติมเต็มชีวิตจริงๆ ส่วนใหญ่แล้วจำเป็นต้องใช้ความอุตสาหะและความอดทน รับรู้ว่าช่วงที่เรารอคอยความสำเร็จ ไม่ใช่แค่เวลาที่ผ่านไปอย่างว่างเปล่า หรือว่าสูญเสียไปอย่างไร้ประโยชน์ แต่ว่ามันเป็นเวลาของการเติบโตและการเตรียมพร้อม เปิดใจยอมรับว่าการก้าวไปอย่างช้าๆ แต่สม่ำเสมอ เป็นโอกาสในการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับความสำเร็จในอนาคตของคุณนะครับ ข้อ 5 ความแตกต่างเป็นเรื่องที่ปกติที่สุด หยุดพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับสังคมอยู่ตลอดเวลา การทำตัวให้เหมือนหรือว่ากลมกลืนกับคนอื่น อาจจะทำให้เกิดภาพลวงตาว่าคุณอยู่อย่างปลอดภัยจากการถูกวิพากษ์วิจารณ์ แต่ว่ามันมักจะมาพร้อมกับการแลกกับความเชื่อมั่นและก็ภาคภูมิใจในตัวเอง การรู้สึกถึงเอกลักษณ์ของคุณไม่ใช่แค่การยอมรับจากคนอื่นหรือว่าสังคมภายนอก แต่ว่าเป็นความภาคภูมิใจในตัวตนจริงๆของคุณ พลังของบรรทัดฐานทางสังคมสามารถที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้กลมกลืนหรือว่าเข้ากับคนอื่นได้ แต่ถ้าคุณมองให้ละเอียดคุณจะพบว่าคนที่น่าจดจำและก็ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์แต่ละยุคแต่ละสมัยและแต่ละสาขา ก็คือคนที่กล้าที่จะแตกต่าง ความแตกต่างที่คุณมีไม่ใช่แค่เป็นเรื่องที่ปกติธรรมดาเท่านั้น แต่สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณโดดเด่นและสามารถที่จะลงมือทำอะไรใหม่ๆและสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองแล้วก็คนอื่นได้ จงยืนหยัดในการเป็นตัวเองและเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ แล้วคุณจะดึงดูดผู้คนที่ชื่นชมตัวตนที่แท้จริงของคุณเข้ามาหาคุณในที่สุดนะครับ ข้อ 6 การยึดติดกับอดีตที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพจิต การจมอยู่กับเหตุการณ์ในอดีตโดยเฉพาะเหตุการณ์เชิงลบจะทำให้คุณติดอยู่ในวงจรของความรู้สึกผิด ความเสียใจและติดนิ่งอยู่กับการที่คุณไม่ก้าวไปไหน โดยธรรมชาติแล้วอดีตเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วแต่อนาคตนั้นเต็มไปด้วยความเป็นไปได้อีกมากมาย การทิ้งความเจ็บปวดและความผิดพลาดในอดีตจะช่วยปลดปล่อยพลังทางอารมณ์ที่คุณสามารถนำพลังนั้นมาใช้เพื่อสร้างชีวิตที่มีความสุขและมีคุณภาพได้มากขึ้น การเปิดใจอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขและการวางแผนสำหรับอนาคต สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านบวกและการเติบโตของคุณ สุขภาพจิตจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อคนเรามุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เราสามารถควบคุมและก็เปลี่ยนแปลงได้แทนที่จะมัวจมอยู่กับสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ในอดีต ข้อ 7 คุณกำลังเสียเวลาไปกับการวิพากษ์วิจารณ์หรือว่านินทาคนอื่นอยู่หรือเปล่า จงมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายของคุณแทน มุ่งไปที่การเป็นคนที่คุณอยากเป็นดีกว่า เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่ง และวิธีที่คุณเลือกใช้เวลานั้น สามารถที่จะกำหนดเส้นทางชีวิตของคุณได้ การมีส่วนร่วมในการวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ และการนินทามากเกินไป สามารถที่จะดึงความสนใจและก็พลังงานไปจากคุณได้นะครับ มันเป็นเวลาที่คุณควรจะได้ใช้ไปกับการพัฒนาตัวเอง และก็พาตัวเองไปให้ถึงเป้าหมาย การมุ่งความสนใจไปที่แรงบันดาลใจของคุณ และการพัฒนาตัวคุณเอง คุณไม่เพียงแต่ใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็คุ้มค่าขึ้นเท่านั้น แต่ยังสร้างเส้นทางชีวิตที่เป็นบวก แล้วก็เติมเต็มให้กับตัวเองมากขึ้นด้วยนะครับ จำเอาไว้ว่าคนที่คุณอยากเป็น ต้องอาศัยความทุ่มเทและความพยายาม คุณจึงจะได้เป็น คุณไม่มีทางเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นได้ ถ้าคุณมัวแต่เสียเวลาไปกับสิ่งที่รบกวนสมาธิ และการพูดนินทาไร้สาระ จงจับจ้องไปที่เป้าหมายของคุณ แล้วปล่อยให้การกระทำของคุณสอดคล้องกับความทะเยอทะยานสูงสุดของคุณ แล้วคุณจะได้เป็นคนที่คุณอยากจะเป็น ข้อ 8 ยิ่งคุณใช้เวลานานเท่าไหร่ ก่อนที่คุณจะรู้ถึงคุณค่าของตัวเอง คุณก็ยิ่งถูกเอารัดเอาเปรียบนานมากขึ้นเท่านั้น ใครๆก็ชอบเอาเปรียบคนที่ไม่รู้คุณค่าของตัวเอง การเข้าใจและยืนยันกับตัวเองได้ถึงคุณค่าของคุณ เป็นสิ่งสำคัญในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในด้านความสัมพันธ์กับคนอื่น อาชีพการงานหรือว่าเป้าหมายส่วนตัว ผู้คนมักที่จะเอารัดเอาเปรียบคนที่ไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง เพราะว่ามันง่ายต่อการที่พวกเขาจะบงการคนคนนั้น คนที่ไม่มีความเชื่อและมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง มีแนวโน้มน้อยมากที่จะเรียกร้องการปฏิบัติอย่างยุติธรรมจากคนอื่น การรู้และเข้าใจถึงคุณค่าของตัวเอง ช่วยให้คุณรู้ขอบเขตของตัวเอง และพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อม ที่คุณได้รับความชื่นชม และได้รับรางวัลที่คุณต้องได้อย่างเพียงพอ ไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่คุณไร้คุณค่าสำหรับตรงนั้น การรู้และเข้าใจในเรื่องนี้ไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องคุณจากการถูกคนอื่นเอารัดเอาเปรียบ แต่ว่ายังช่วยให้คุณหาและพบโอกาสที่สะท้อนคุณค่าที่แท้จริงของคุณเองอีกด้วย ความมั่นใจในคุณค่าของตัวคุณเอง เป็นก้าวสำคัญในการไปให้ถึงชีวิตที่ประสบความสำเร็จ และก็ลงตัวในทุกด้านนะครับ ข้อ 9 การตกหลุมรักเป็นเรื่องง่าย การคงความรักเอาไว้เป็นสิ่งที่ท้าทาย และการปล่อยวางเป็นสิ่งที่ยากที่สุด ความรักในทุกรูปแบบเป็นพลังที่ซับซ้อนและมีชีวิตชีวา การตกหลุมรักอาจจะทำให้คนเรารู้สึกตื่นเต้น และทำได้ง่ายโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม มันเป็นแรงหนุนทางจิตใจจากความหลงไหลและความแปลกใหม่ตามธรรมชาติของมนุษย์ แต่อย่างไรก็ตามการรักษาความรักนั้นต้องใช้ความพยายามและความจริงจังอย่างต่อเนื่อง ต้องมีการเคารพซึ่งกันและกัน และการสื่อสารที่เข้าใจกันทั้งสองฝ่าย มีการต้องการความมุ่งมั่นที่จะเติบโตร่วมกัน แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผ่านช่วงเวลาที่ดีและก็แย่ของชีวิต ในทางกลับกัน การทิ้งความรักโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อความรักไม่ได้ทำให้ทั้งคู่มีความสุขอีกต่อไป อาจจะเป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง มันคือการยอมรับว่าบางครั้งการจากกันก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเติบโตของคนแต่ละคน แต่ละขั้นของความรักไม่ว่าจะเป็นช่วงตกหลุมรัก ช่วงการประคับประคองความรักให้คงอยู่ และการปล่อยวางเมื่อสุดทางของความรัก สอนบทเรียนอันมีค่าว่าเราเป็นใคร และเราเห็นคุณค่าที่แท้จริงของความสัมพันธ์นั้นอย่างไร นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และอย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ และคุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด แล้วก็อยากจะอ่านสคริปต์ที่ใช้ทำคลิปของช่องนี้นะครับ ในรูปแบบของไฟล์ PDF หรือว่า ebook นะครับ ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF หรือว่า ebook ได้ฟรีนะครับ โดยแต่ละท่านสามารถขอสคริปต์ PDF ได้สูงสุดถึง 3 EP นะครับ จากทั้งหมดซึ่งมีตอนนี้มากกว่า 320 EP แล้วนะครับ จะเป็น EP ไหนก็ได้ในช่องนี้ คลิปสั้นคลิปยาวก็สามารถเลือกได้ทุก EP นะครับ โดยการแอดไลน์ @unlimitedmindset นะครับ มีแอดด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อหรือหมายเลข EP ที่คุณต้องการขอสคริปต์ไปอ่านได้เลยนะครับ ผมจะส่งให้คุณแบบฟรีๆ โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ผ่านทาง Line แอดแต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่อง ไปพร้อมๆกับการอ่านสคริปต์ PDF e-book ของทุก EP ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรก สมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเดือนละ 100 บาท จะลงไฟล์ PDF ที่เป็นสคริปต์ของทุกคลิปหลังจากที่ลงคลิปแล้ว การเป็นสมาชิกจะยกเลิกหรือไม่ต่ออายุเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีที่ 2 ถ้าอยากให้กำลังใจช่องแบบเหมารายปี เพื่อที่จะอ่านสคริปต์ PDF และ eBook ของคลิปทุกคลิปนะครับ ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย 500 บาทต่อ 1 ปีเต็มนะครับ อัปเดตไฟล์ PDF และก็ eBook ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่เช่นกันนะครับ สมัครเป็นสมาชิกรายปีนะครับ สามารถสมัครได้ทาง Line @unlimitedmindset นะครับ แจ้งความประสงค์มานะครับ แล้วก็ทีมงานจะบอกรายละเอียดให้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ